เอาล่ะ นี่คือคำถามสั้นๆ ทองคำที่ซ่อนตัวอยู่มากที่สุดในโลกอยู่ที่ไหน เพราะภาพยนตร์ที่แรกที่ผมคิดถึงคือฟอร์ตน็อกห้องนิรภัยอันโด่งดังของสหรัฐที่ขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัยและความลับ แต่ไม่ใช่หรอก ทองคำมากกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของโลกอาจไม่ได้อยู่ในห้องนิรภัยไหนเลย มันน่าจะซ่อนอยู่ลึกๆข้างในแกนโลก และตอนนี้ นักวิทยาศาสตร์บอกว่าเราอาจไม่จำเป็นต้องขุด สองพันเก้าร้อย กิโลเมตรเพื่อไปที่นั่น เพราะทองคำบางส่วนอาจกำลังไหลขึ้นมาและไหลซึมผ่านภูเขาไฟ แต่ก่อนอื่น อะไรที่ทำให้ทองคำน่าสนใจและมีค่านัก ตั้งแต่แรก ทองคำไม่ได้เป็นแค่โลหะแวววาว ทองคำมีส่วนสำคัญในการกำหนดทิศทางของเศรษฐกิจและขับเคลื่อนจักรวรรดิ เหรียญทองบริสุทธิ์เหรียญแรกถูกสร้างขึ้นใน ห้าร้อยสี่สิบ ปีก่อนคริสตกาล โดยกษัตริย์โครเอซัสแห่งลิเดีย อาณาจักรยุคเหล็กที่ตั้งอยู่ในดินแดนที่ปัจจุบันคือประเทศตุรกี ในฐานะโลหะ ทองคำหายากแต่ก็ไม่ได้หายากเกินไป มันเป็นตัวนำไฟฟ้าและความร้อนที่ดีเยี่ยม ไม่เป็นสนิม ไม่หมองหรือทำปฏิกิริยากับอะไรมากนัก มันหลอม ขึ้นรูป พกพาและวัดได้ง่าย ยิ่งไปกว่านั้น ทองคำยังมีความสวยงาม ทนทาน และมีประโยชน์อย่างเหลือเชื่อ ไม่ใช่แค่สำหรับเครื่องประดับเท่านั้น แต่ยังรวมถึงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ยา และเทคโนโลยีอวกาศด้วย ใช่แล้ว ทองคำยังถูกนำมาใช้เคลือบหมวกนักบินอวกาศและยานอวกาศ เพื่อสะท้อนรังสีอินฟราเรดที่เป็นอันตรายอีกด้วย มนุษย์ได้ขุดทองคำออกมาประมาณ สองแสน ตัน ซึ่งมากพอที่จะสร้างลูกบาศก์ที่มีขนาดด้านละประมาณ ยี่สิบสอง เมตร เนื่องจากทองคำสลายตัวจริงๆไม่ได้ ทองคำจำนวนมากที่เราใช้ในปัจจุบันจึงอาจเก่าแก่มาก ย้อนกลับไปถึงยุคก่อนประวัติศาสตร์เลยด้วยซ้ำ นอกจากนี้ยังเป็นหนึ่งในของมีค่าที่ถูกสะสมและซ่อนเร้นอย่างลับๆมากที่สุดในโลกด้วย เนื่องจากมีทั้งคอลเลกชันส่วนตัว ทุนสำรองของชาติ และเครื่องประดับที่ตกทอดกันมาหลายชั่วอายุคน เราอาจไม่มีทางรู้แน่ชัดว่ามีทองคำเหลืออยู่เท่าไหร่ แต่เราสันนิษฐานว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ของทองคำยังคงติดอยู่ในแกนโลก แล้วจะมีทองคำอยู่ในแกนโลกได้ยังไง และนั่นหมายความว่ายังไง ใต้ฝ่าเท้าของเราคือเปลือกโลกชั้นนอก ซึ่งเรียกว่าเปลือกโลก คุณอาจคิดว่ามันแข็งและหนาหนัก แต่เมื่อเทียบกับส่วนอื่นๆของโลกแล้ว มันก็บางเหมือนกระดาษ ใต้เปลือกโลกคือชั้นเนื้อโลก ซึ่งโดยพื้นฐานแล้วคือชั้นหินร้อนขนาดยักษ์ มันไม่ได้แข็งหรือเหลวเสียทีเดียว แต่มันเหมือนดินเหนียวที่เคลื่อนตัวช้าๆ และไหลเมื่อเวลาผ่านไป จากนั้นเราก็มีแกนโลกชั้นนอก ซึ่งเป็นทะเลโลหะหลอมเหลวที่หมุนวน ส่วนใหญ่เป็นเหล็กและนิกเกิล ที่กำลังหมุนวนและสร้างสนามแม่เหล็กของโลก และที่ใจกลางคือแกนโลกชั้นใน ซึ่งเป็นลูกบอลโลหะแข็งที่ร้อนกว่าพื้นผิวดวงอาทิตย์ แต่ยังคงเป็นของแข็งอยู่เพราะมีความดันสูงมาก ตอนที่โลกเพิ่งก่อตัวขึ้นครั้งแรกนั้น มันร้อนจัดมาก ร้อนจนทั้งโลกเปรียบเสมือนตะเกียงลาวาขนาดยักษ์ในจักรวาล เดือดปุดด้วยโลหะหลอมเหลวและหิน ในสภาวะนั้นธาตุทุกชนิดเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระ และธาตุที่หนักที่สุดจะจมลงสู่ใจกลาง ทองคำรวมถึงโลหะที่มีความหนาแน่นสูงอื่นๆ เช่นแพลตินัมและรูทีเนียมนั้นหนักมาก เพราะงั้นโลหะเหล่านี้จึงจมลงสู่แกนโลกตามธรรมชาติในกระบวนการที่เรียกว่าการแยกชั้นของดาวเคราะห์ ลองนึกภาพมันเหมือนน้ำมันและน้ำในขวด ถ้าคุณเขย่ามันและปล่อยให้ตกตะกอน สารที่หนักกว่าจะจมลงสู่ก้นขวด และสารที่เบากว่าจะลอยขึ้นสู่ด้านบน ในกรณีของโลก วัตถุที่เบากว่าจะลอยขึ้นสู่เบื้องบนและก่อตัวเป็นเปลือกโลกในที่สุด ทองคำมีคุณสมบัติที่เจ๋งมาก มันชอบที่จะเกาะติดกับเหล็ก นั่นเป็นเหตุผลที่นักวิทยาศาสตร์เรียกทองคำว่าโซเดอโรโฟ ซึ่งแปลว่าชอบเหล็ก เพราะงั้นเมื่อเหล็กเริ่มจมลง ทองคำก็จะตามมันลงไปยังใจกลางของโลก ยิ่งไปกว่านั้น ทองคำยังมีน้ำหนักมาก หนักกว่าน้ำเกือบ ยี่สิบ เท่า เพราะงั้นแรงโน้มถ่วงจึงช่วยดึงมันลงไปลึกยิ่งขึ้น นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมในปัจจุบัน เปลือกโลกจึงมีร่องรอยของทองคำเพียงเล็กน้อย ในขณะที่ทองคำอีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นั้นเข้าถึงไม่ได้ อยู่ในแกนโลก ซึ่งอยู่ลึกลงไปใต้ฝ่าเท้าของเรา สองพันเก้าร้อย กิโลเมตร แต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมด ทฤษฎีบางอย่างชี้ให้เห็นว่า ประมาณ สองร้อย ล้านปีหลังจากที่โลกถือกำเนิดขึ้น ดาวเคราะห์ดวงนี้ถูกอุกกาบาตที่อุดมด้วยโลหะพุ่งชน หินอวกาศเหล่านั้นเต็มไปด้วยทองคำ และเนื่องจากเปลือกโลกเย็นตัวลงแล้ว ทองคำเหล่านั้นจึงยังคงอยู่ใกล้พื้นผิวโลก แล้วเราก็ใช้มันมาโดยตลอด เพราะงั้น ถ้าทองคำส่วนใหญ่ของโลกถูกกักไว้ด้านล่าง อะไรกันแน่ที่ถูกค้นพบว่าไหลออกมา นักวิทยาศาสตร์ได้ศึกษาหินภูเขาไฟในฮาวายเมื่อเร็วๆนี้ และพบว่าหินเหล่านี้มีรูทีเนียมที่หายากที่เรียกว่ารูทีเนียมหนึ่งร้อย ไอโซโทปเล็กๆนี้ไม่ใช่สิ่งที่คุณมักจะพบห้อยอยู่ใกล้พื้นผิว มันมีลายนิ้วมือทางเคมีที่บอกว่า เฮ้ย ฉันมาจากที่ลึกกว่านั้นมาก และเมื่อเราพูดว่าลึก เราหมายถึงขอบเขตของแกนโลกกับเนื้อโลก ซึ่งเป็นชั้นที่แกนโลหะหลอมเหลวของโลกพบกับหินด้านบน โดยพื้นฐานแล้ว มันคือชั้นใต้ดินที่ไม่มีใครคิดว่าคุณจะเข้าถึงได้ ชั้นใต้ดินที่เราสันนิษฐานว่าทองคำซ่อนอยู่ แล้วหินพวกนี้เดินทางจากแกนโลกขึ้นมาถึงฮาวายได้ยังไง ไปเที่ยวพักผ่อน ไม่หรอก จริงๆแล้วมันก็คือสิ่งที่เรียกว่าจุดร้อน เรารู้ว่าส่วนล่างของโลก ใกล้แกนโลก มีความร้อนสูงมาก บางครั้งบางคราว ก้อนหินขนาดใหญ่ที่ร้อนจัดจะเริ่มลอยขึ้นมาจากเนื้อโลกช้าๆ แบบว่าช้าจริงๆ เรากำลังพูดถึงไม่กี่นิ้วต่อปี และเมื่อเวลาผ่านไปหลายล้านปี มันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แนวหินร้อนที่ลอยขึ้นมานี้คือจุดร้อน มันไม่ได้พุ่งขึ้นเหมือนภูเขาไฟ แต่มันค่อยๆลอยขึ้นมาและพาเอาสสารจากส่วนลึกๆของโลกเข้ามาซึ่งรวมถึงธาตุละลายนิ้วมือทางเคมีจากขอบเขตแกนโลกกับเนื้อโลกยังไงก็ตามนี่คือส่วนที่เจ๋งเมื่อกลุ่มควันนั้นลอยขึ้นมาถึงพื้นผิวในที่สุดมันจะทะลุเปลือกโลกและสร้างจุดร้อนจากภูเขาไฟขึ้นมานั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในฮาวายหมู่เกาะเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นโดยระบบท่อที่อยู่ลึกในโลกลาวาที่ปะทุขึ้นตรงนั้นไม่ใช่แค่หินละลายบนพื้นผิวโลกเท่านั้นแต่มันคือส่วนผสมของวัสดุที่เดินทางมาจากเบื้องล่างหลายพันกิโลเมตร แต่ตอนนี้ผมได้ยินความคิดของคุณแล้วเดี๋ยวก่อนแล้วทองคำล่ะน่าเศร้าที่เราไม่ได้พูดถึงแท่งทองคำที่มาจากภูเขาไฟสิ่งที่รั่วไหลออกมาจริงๆคือร่องรอยของโลหะในระดับอะตอมขนาดเล็กอย่างรูทีเนียมอย่างไรก็ตามถ้ามีรูทีเนียมก็มีโอกาสสูงที่ทองคำจะติดตามไปด้วยจำได้ไหมที่เราบอกว่าทองคำเป็นแร่ไซเดโรไฟต์หมายความว่ามันชอบเหล็กจริงๆรูทีเนียมก็มีคุณสมบัติเดียวกันมันเป็นธาตุที่ชอบเหล็กซึ่งหมายความว่ามันมีแนวโน้มที่จะจับตัวกับเหล็กและจมลงสู่แกนกลางระหว่างการก่อตัวของดาวเคราะห์ เพราะงั้นถ้ารูทีเนียมจากแกนโลกทะยานขึ้นสู่พื้นผิวผ่านจุดร้อนได้ก็บ่งชี้ได้อย่างชัดเจนว่าทองคำและโลหะหนักอื่นๆที่คล้ายคลึงกันก็อาจทำเช่นเดียวกันกล่าวอีกนัยหนึ่งคือนักวิทยาศาสตร์กำลังใช้รูทีเนียมเป็นเครื่องหมายทางเคมีเพราะตรวจจับและวิเคราะห์ได้ง่ายกว่าซึ่งหมายความว่าอาจมีทองคำอยู่ที่นั่นด้วยเพียงแต่มีปริมาณน้อยเกินกว่าจะวัดได้ด้วยเครื่องมือที่มีอยู่ในปัจจุบันการค้นพบนี้ชี้ให้เห็นว่าธาตุไซเดโรไฟต์ทั้งหมดกำลังรั่วไหลออกจากแกนโลก แต่เรื่องนี้เปิดโอกาสให้เราตั้งคำถามว่าเหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนหรือไม่และถ้าเคยเกิดมันหมายความว่ายังไงบางทีแกนโลกอาจรั่วโลหะมาตลอดแต่เรากลับไม่เคยสังเกตเห็นความจริงก็คือเราเพิ่งจะแค่สำรวจพื้นผิวหรือในกรณีนี้คือแกนโลกเท่าที่เรารู้การรั่วไหลที่ลึกแบบนี้เกิดขึ้นมานานหลายล้านปีหรืออาจหลายพันล้านปีแล้วแต่จนถึงตอนนี้เรายังไม่มีเครื่องมือที่จะสังเกตเห็นเทคโนโลยีที่นักวิทยาศาสตร์ใช้ตรวจหารูทีเนียมหนึ่งร้อยถือเป็นเทคโนโลยีใหม่เพิ่งมีความแม่นยำมากพอที่จะตรวจจับสัญญาณทางเคมีเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ได้เพราะงั้นนี่อาจเป็นครั้งแรกที่เราพบว่าแกนโลกกำลังทำสิ่งนี้ และถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆมันก็เป็นเรื่องใหญ่ทีเดียวเพราะมันหมายความว่าภายในโลกของเราไม่ได้ถูกปิดผนึกและเงียบงันและมันอาจจะยังคงเปลี่ยนแปลงพื้นผิวโลกในแบบที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อนไม่ใช่ด้วยการระเบิดและแผ่นดินไหวแต่ด้วยสัญญาณระดับอะตอมที่ค่อยๆคงที่และช้าๆที่พุ่งผ่านชั้นหินเราเพิ่งจะเริ่มตรวจจับสัญญาณเหล่านี้และถ้าโลหะหายากกำลังเดินทางขึ้นสู่เบื้องบนก็จะมีสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมากมายภายในโลกมากกว่าที่เราเคยคิดไว้นี่ไม่ใช่แค่การค้นพบเพียงครั้งเดียวแต่มันอาจเป็นจุดเริ่มต้นของวิธีการใหม่ในการทำความเข้าใจโลกของเรา